ที่รักไอ้หนุ่มยอดกตัญญูครับมาในงานบรรจุอัฐิคุณแม่บุญล้อมอินทรประสิทธิ์ขอบคุณผู้ส่งสอนและอุปชูครับคุณพ่อเอกชัยศรีวิชัยขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับศิลปะท้องถิ่นครับและเป็นผู้สนับสนุนหลักครับเจนี่ฟู้ด ขอบคุณวงวิพาทนะครับวันชัยรักศิลป์หรือไข่ปิ้น ศิลปะถิ่นไทยไม่ลบหลู่ ช่วยเชิดชูกันไว้ไม่สูญหายทั้งร้องรำทำเพลงบรรเลงไปลิเกไทยจะบรรเจิดช่วยเชิดชูวันนี้เสนอในท้องเรื่อง เพลิงพระนาง จะสุดแสงในติดตามชมนะครับชมผู้เกียรติในห้องเรื่องเพลิงพระนางของสองบุตรสุดรักครับ ฉากแรกพบกับดาวร้ายเด่นชัยสายเพชรครับ ดาวร้ายผู้มากด้วยความสามารถ และบทบาทเป็นอาคมและติดตามด้วยสามพันธนูเพชร ติดตามท้องเรื่องเพลิงพระนางสุดสนานขนาดไหนนะครับติดตามชมครับ
แล้วไอ้หนุ่ม นักบู แห่งหมู่บ้านเรียกอันตรพาน ไม่ ผิด ใจบ้าละหำเอา มาหิต ทำอยู่เป็นนิด เหนียวแน่น ไอ้หนุ่มเพลย์บอยชอบจอยเบียร์ สาวสาวข้อเขียง อาคม ไม่เคยมีใคร ขู่คมแต่ตอนนี้ อาคม มันแข็ง
พระอีลำพูทรงสู่ไอ้เพิงมันคิดเรื่องหลบหลี มันรักกันหนา พากันหนี ต้องบุกถึงที่นั่งแทน
ขอบคุณมากครับ จงตามข้า อาฆาต มึงจงกำจัด โจมจู่ กูจะไม่ปล่อยผ่านเพราะต้องการลำพู เพื่อจะให้มาอยู่ ตามแผน ข้ามาให้ได้อ้าวอย่าให้ สะดุด ลา มันในสุดพรมแดน
นี่คือดาราเดชชัยสายเพชรครับ รับบทบาทเป็นอาคม
พยานบ้านนี้ไม่มีใครหรอกที่ไม่รู้จักข้าพเจ้านั้นเสียอาคม ทุกวันนี้มีความสุขมีความสบาย แต่ถ้าว่าไอ้เข้ม
ครับลูกพี่
ตื้นลึกหนาบางในใจของกูมีมึงคนเดียวที่รู้ ลำพูลำพู ลำพูนี้ไม่อยู่กินกับไอ้เพิง ลำพูคือหญิงที่กูรัก มากที่สุด
เรื่องนี้ที่ทำให้พี่นั้นไม่สบายใจ แต่ท่านไอ้เข้มคิดว่าถ้าหากแม่มีหนทางใดที่ให้ข้าไอ้เข้มผู้นี้ช่วยเหลือพี่ได้แล้วก็เชิญบอกมา
มึงพอรู้ไหมว่าตอนนี้ อีลำพู กับไอ้เพิง มันไปอยู่ที่ใด
มันจะไม่ยากอะไรนะลูกพี่ ในเมื่อตอนนี้ ไอ้เพิง กับอีลำพู หนีกันไปมีอยู่หนทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือน้องไอ้เพิงนั่นก็คือไอ้แผน
ไอ้แผน
นี่แหละมันรู้ ฉันคิดว่า
แสดงว่าไอ้แผนผู้นี้เพราะไอ้แผนผู้นี้เป็นน้องไอ้เพิงไอ้แผนต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูก แน่นอน
นำกำลังของเราที่มีไปให้หมดวันนี้ยังไงก็แล้วแต่กูต้องได้ลำพูกลับมาเป็นเมียกูถ้าหากกูไม่ได้ไอ้อีคนไหนก็จะได้กันเลย
ครับลูกพี่
รีบเร่งเดินทาง เอ้ยไม่อยู่ช้า ไม่อยู่ช้า มองหน้า ไป เอ้ยไม่ช้าใหญ่ ไปหาไอ้แผน มันแค้นใจ
เขาต้องการรู้ว่าแผนอยู่ไหน ต้องตามหาตัวให้เจอ ท่านผู้ชมเกียรติครับชาติต่อไปพบกับพระเอกบอลเพชรมณีครับ